สวัสดีครับทุกคน คดีที่กำลังเป็นไฟลามทุ่งในวงการหมอลำ ศาลจังหวัดขอนแก่นสั่นสะเทือนเมื่อทนายอาริยา ทนายความชื่อดังที่ดูแลคดีให้บอสบิ๊กหรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาโพสต์ล่าสุดยืนยันชัดว่าศาลมีคำสั่งประทับฟ้อง คดีแพรวพราวแสงทอง นักร้องหมอลำชื่อดังแล้ว พร้อมระบุว่า คดีนี้ศาลเห็นว่ามีมูลต้องพิจารณาต่อไป และจำเลยต้องยื่นประกันตัวตามขั้นตอน หากผิดสัญญาประกันหรือไม่มาตามนัด หมายจับสามารถออกได้ทันที ซึ่งในโพสต์นั้น ทนายอาริยายังเน้นด้วยว่า จนถึงตอนนี้ฝ่ายจำเลยยังไม่ขอโทษ ไม่สำนึก และไม่ชำระค่าเสียหายทำให้กระแสในโซเชียลเดือดขึ้นมาทันที หลังโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไป มีแฟนคลับและชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันแบบถล่มทลาย บางคนเข้ามาชื่นชมทนายอาริยาว่าเก่งมาก ทำคดีได้ละเอียดรอบคอบสุดๆ ข้อความหนึ่งเขียนว่า ทนายเก่งสุดยอด อีกคอมเมนต์บอกว่า เชื่อมั่นทนาย ตั้งแต่วันแรก เพราะเห็นถึงความรัดกุมในด้านข้อกฎหมายดีมากค่ะ และยังมีคนให้กำลังใจอีกหลายร้อยข้อความ บางคนถึงกับบอกว่า ฟ้ามีตาย่อมนำสิ่งดีมาให้คนที่ถูกทำนองคลองธรรมเสมอ แต่ในอีกด้านหนึ่ง คอมเมนต์ที่เหน็บแนมแพรวพราวก็มีไม่น้อย หลายคนแสดงความเห็นแบบแรงๆว่าทำเรื่องง่ายให้มันเป็นเรื่องยากแท้เนาะนั่งสิลำบากตัวเองทีหลังเด้อ บางคนเสริมด้วยน้ำเสียงส่อประชดว่า ปึกคัก จะแมนบ่ได้หนังสือเนาะ อายแทนเด้กับความมั่นหน้า ขณะที่บางคอมเมนต์ถึงกับแซวแบบขำๆว่า ไปหาพลุมาจุดฉลองก่อน ดีใจเด้แม่เอ้ย หรือแม้แต่ ดาราจะเกิด โดนหมายศาลคุมกำเนิดอีกแล้ว ก็มีหลุดมาในคอมเมนต์ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีคนทิ้งข้อความจี้ใจดำว่า ไม่มีใครสั่งสอนบอกมันบ้างเหรอ ถึงได้ทำตัวมั่นท้าทายระบบศาล คิดว่าคุกไว้ขัง หมาบอสูจะเล่นไหมละ ละคร หรือบางคนบอกว่านางเอกอาญาไผล่ะสูคือกล้าจ้างบ่ย่านขาดทุนติ หรือราคาถูกกะเลยจ้างทำเอาหลายคนที่อ่านคอมเมนต์ต้องสะดุ้งแทนนักร้องคนดัง เพราะดูเหมือนสังคมกำลังเพ่งเล็งไปที่ท่าทีเงียบเฉยของเธอในตอนนี้ ขณะเดียวกันแฟนคลับของบอสบิ๊กและคนที่อยู่ฝั่งทนายอาริยาต่างเข้ามาให้กำลังใจทนายอย่างต่อเนื่อง โดยบอกว่าเชื่อมั่นมาตั้งแต่ต้นว่าทนายจะทำให้ความจริงปรากฏ และตอนนี้เมื่อศาลรับฟ้องแล้ว หลายคนถึงกับโพสต์แสดงความยินดี บางคนบอกว่าไปหาพลุมาจุดฉลองก่อน ในขณะที่บางคอมเมนต์ก็เตือนว่า ถ้าไม่มาตามนัดศาลก็รอหมายจับได้เลย เพราะกระบวนการกฎหมายชัดเจน คดีนี้ถือเป็นคดีใหญ่ในวงการหมอลำ เพราะเกี่ยวพันกับนักร้องชื่อดังที่มีแฟนคลับจำนวนมาก และยังมีอีกฝั่งคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่มีชื่อเสียงไม่น้อยทำให้กระแสแตกเป็นสองฝั่ง บางคนบอกว่าคนดังควรยอมรับผิดและแสดงความรับผิดชอบด้วยการขอโทษเพื่อให้เรื่องจบ แต่จนถึงตอนนี้ฝ่ายจำเลยยังไม่แสดงท่าทีใดๆ ไม่มีการออกมาขอโทษ ไม่มีการจ่ายค่าเสียหายทำให้คนจำนวนมากจับตาว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น ประเด็นสำคัญที่หลายคนอยากรู้คือ หลังจากนี้แพรวพราวจะแสดงท่าทีอย่างไร จะรีบยื่นประกันตัวตามขั้นตอนของศาล หรือจะเกิดเหตุการณ์ผิดสัญญาประกัน จนถูกออกหมายจับเหมือนที่หลายคอมเมนต์ทำนายไว้ และจะมีการเจรจาไกล่เกลี่ยหรือไม่ หรือสุดท้ายคดีนี้จะเดินไปจนถึงคำพิพากษาของศาล ทุกอย่างยังเป็นเครื่องหมายคำถาม คดีนี้เป็นบทเรียนสำคัญในวงการบันเทิงอีกครั้งว่า ความดังไม่ใช่เกราะป้องกันกฎหมาย ทุกคนต้องเคารพในกระบวนการยุติธรรมเหมือนกัน และสำหรับผู้มีชื่อเสียง ทุกการตัดสินใจย่อมมีผลตามมาเสมอ แฟนคลับและคนทั่วไปคงต้องรอติดตามกันต่อว่า คดีนี้จะจบลงแบบไหน และใครจะเป็นฝ่ายยอมใครก่อน ซึ่งทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของกระบวนการยุติธรรมเท่านั้น เพราะคดีนี้เพิ่งเข้าสู่ขั้นตอนสำคัญ หลังศาลมีคำสั่งรับฟ้อง คำถามใหญ่ที่ทุกคนจับตามองคือ แพรวพราวแสงทองจะยื่นประกันตัวเมื่อไหร่ จะออกมาแถลงอย่างไร หรือจะยังคงนิ่งเงียบเหมือนที่ผ่านมา รวมถึงการชดใช้ค่าเสียหาย และคำขอโทษที่สังคมรอคอย สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวชี้ชะตาว่า คดีนี้จะยุติด้วยการไกล่เกลี่ย หรือจะเดินหน้าถึงคำพิพากษา อย่างไรก็ตาม ขอย้ำว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ และจะมีความเคลื่อนไหวตามมาอย่างแน่นอน ถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติม ทีมงานจะรีบอัปเดตให้แฟนๆ ได้รับชมกันก่อน ใครที่นี่เหมือนเดิม สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตาม และส่งกำลังใจให้กับทีมข่าว รวมถึงทุกคอมเมนต์ที่แสดงความคิดเห็น ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เพราะเสียงของทุกคนคือสิ่งที่ทำให้ประเด็นนี้ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง แล้วเจอกันอัปเดตครั้งต่อไปครับ